สวัสดีจ้า ยายสีเอง ยายสีสิไปต่อยบักยม พาไปต่อยบักยม อันนี้ให้เบิ่งถนนในหมู่บ้านยายสีเนาะ เนี่ย บ้านยายสีก็เป็นบ้านนอกแบบนี้แหละจ้ะ มีอยู่ 200 กว่าหลังคาเรือน เอ้ย ยายสีพาไปเอาบักยมมานี่ ไปตามยายสีมาเลย นี่อุปกรณ์ต่อยบักยมเฮานี่ ยายสีเฮ็ดเองเลยนี่ เอาขวดน้ำเนี่ยลง ต่อกับไม้ไผ่จั่งซี้ ไปพุ่นๆ ฮอดแล้วต้นบักยมเฮา เห็นบ่ โอ้ ดกคักเลยเนี่ย สุดยอดบ่ ปาด หลายหลาย มา มา เริ่มต่อยกันเลย ลงมือกันเลย เห็นบ่ จั่งซี้ก็หมุนหมุนพร้อมแล้วเนี่ย หมุนมันก็สิลงมา มันสิลงมาใส่ขวดของเฮา เห็นบ่ มือยายสีสั่น สีต่อยมือเดียว มา มา มาต่อยบักยม เป็นได ต่อยง่ายอยู่เด้นี่ ไผอยากนำไปใช้ก็ได้เด้อ เอา ยายสีส่องไปใส่วะนี่ ทั้งแดดยายสีก็เหลียวบ่ค่อยเห็นเด้ เอาบ่หลายดอก เอาพอได้ตำเนาะ ใส่มาแล้ว ลูกเต้าก็มานำ นี่จ้า ได้มาแล้วก็สิประมาณนี้ เห็นปะ ประมาณนี้ค่ะ เอาบ่หลาย คลิปนี้ยายสีก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณที่มาติดตามยายสี ที่มาเบิ่งยายสีเด้อ